วันนี้ได้รับรายงานมาจากลูกค้านะครับพอดีลูกค้าเป็นเพื่อนกันแล้วเขาโทรมาสั่งสินค้าแล้วคราวเนี้ยพนักงานเนี่ยอาจจะยังบริการได้ไม่ดีพอไม่ครบถ้วนเดี๋ยวผมจะลองโทรเช็คดูว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเขาบอกว่า รับช้าด้วย อืมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
โอเคครับรบกวนสอบถามนิดหนึ่งครับพอดีผมสนใจเกี่ยวกับตัวสินค้าสมุนไพรกระปุกสีชมพูอะครับมันคือตัวอะไรครับ
เป็นสุขภาพของผู้หญิงภายในค่ะ
อ๋อครับ พอดีแฟนผมมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนมันมาไม่ค่อยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่ากินแล้วเนี่ยมันจะหายไหมอะครับมันจะดีขึ้นหรือเปล่า
ก็มาค่ะช่วยได้
อืมแล้วมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างครับสมุนไพรมันจะอันตรายไหมครับ
ก็เป็นสมุนไพรเลยตามฉลากเลยนะคะ
<chuckles> ยังไม่ได้ซื้อเลยโอเคแล้วเป็นตัวเนี่ยครับกระปุกนี้มันหาซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ยอืม
ตามร้านขายยาเลยค่ะ
ตามร้านขายยา แล้วถ้าผมอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยครับมีร้านไหนมีขายบ้างไหมครับ
ลูกค้าลองเข้าไปสอบถามดูเนาะว่าร้านไหนมีบ้าง นะคะ
ให้ถาม แล้วทางบริษัทไม่ได้มีตัวของไอ้รายชื่อตัวแทนอะไรอย่างงี้ไว้ให้สอบถามเหรอครับจะได้สะดวกจะได้ไม่ต้องไปถามทีละร้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มี <chuckles> โอเคไม่เป็นไรงั้นขอบคุณมากครับครับเป็นใครใครจะรู้เรื่องไหมเอาลองถามดูถ้าสมมุติคุณฟังอะพูดห้วนมากแล้วก็อธิบายร้านไม่ถูกต้องนะครับไม่แนะนำลูกค้าเรื่องสินค้าเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือไม่ได้ตามสเปกที่ผมไว้สอนไว้เลยงั้นเดี๋ยวยังไงอาจจะต้องมีเรียกประชุมแล้วได้รับทราบข้อมูลมาว่าเราอาจจะยังพูดกับลูกค้าเนี่ยได้ข้อมูลไม่เรียบร้อยไม่ครบถ้วนนะครับพี่อยากจะถามทุกคนว่าทุกคนรู้ไหมว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหนสิ่งที่ต้องปรับปรุงอย่างแรกเลยคือพี่อยากให้พูดคุยกับลูกค้าเนี่ยให้ละเอียดกว่านี้นะครับทั้งเรื่องของอาการของเขาก็ตามหรือว่าในเรื่องของร้านเรื่องของวิธีการใช้อะไรอย่างเงี้ยไปซื้อที่ไหนนะครับสินค้าเป็นยังไงอะไรอยากให้อธิบายให้ละเอียดกว่านี้นะครับ2ครับเรื่องร้านต่างๆอ่ะพี่อยากให้ น้องอ่ะเอาตัวตารางบันทึกร้านที่พี่ได้บันทึกเอาไว้อ่ะให้เอาชื่อร้านยาตรงนั้นเนี่ยเอามาบอกลูกค้าลูกค้าจะได้ไปซื้อได้ถูกจะได้ไม่ต้องไปคอยงมเดินหาส่วนสุดท้ายเนี่ยอยากให้รับสายแล้วเนี่ยมีการพูดคุยมีหางเสียงที่ชัดเจนที่เพราะเนาะลูกค้าจะได้สบายใจในการให้คำปรึกษากับเรานะครับ เชิญครับทำงานต่อได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้แจ้งไปแล้วเนี่ยจะปรับปรุงได้ไหมเนี่ยเพราะเราก็อยากบริการลูกค้าทุกคนให้ดีเนาะเราโทรไปหาใครเนี่ยเราก็อยากให้ call center พูดดีให้ความรู้ดีนะฮะมีค้าขายอยู่แล้วนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องมาตรฐานที่เราควรจะทำได้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อไปในอนาคตน้องจะทำได้ดีขึ้นไหม